สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาหาหน่อไม้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ ตอนนี้ข้อยก็ได้อยู่ที่ภูด่านกกลอน มาหาหน่อไม้ หน่อไม้โจดพี่น้องเอ้ย หาเลาะตามสายฮ่องน้ำ มาหาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินตามวิถีชีวิตชาวไร่ชาวนา หาหน่อไม้โจด เดี๋ยวมาเลาะเบิ่งก่อน หาหน่อโจดพี่น้องเอ้ย หน่อไม้โจด หน่อไม้ไร่ มาเด้อพี่น้องเด้อ มาหาหน่อไม้โจดนำกันเด้อ เดี๋ยวพาพี่น้องเลาะเบิ่งหน่อไม้ก่อน หน่อไม้ไร่ก็ออกแดดแล้วล่ะ ว่าหน่อไม้โจดนี่สิออกก่อนหน่อไม้ไร่ พอได้อยู่พี่น้องเอ้ย แต่ละกอกะ กอละหน่อสองหน่อ ยุงก็หลายหลาย หน่อไม้โจดก็แซ่บ ก็แล้วแต่ความชอบความมักของแต่ละบุคคลพี่น้องเอ้ย บางคนเขาเจ้าก็มักหน่อไม้ไร่ คนก็มักหน่อไม้โจด แซ่บได้หน่อไม้โจด มันกรอบ เฮาต้มจืดกรอบหวาน เฮ็ดหมก หมกก็แซ่บ นี่เห็นละเท่านั้น หักเอาแต่ยอดมันพี่น้องเอ้ย หน่อไม้โจดมันจะแข็ง เอาแต่ยอดมันจั่งอ่อนจั่งกรอบ หามาเฮ็ดหมกนึ่งมื้อนี้ หลายกออยู่พุ้นโนนเทิงพุ้นก็มีอยู่ เดี๋ยวอ้อมไปทางพุ้นก่อนพี่น้อง พี่น้องทางฝั่งลาวเขาเจ้าก็เอิ้นหน่อไม้กระสะ หรือว่าสิเอิ้นคือกันอยู่เนาะ บ้านข้อยเอิ้นหน่อไม้โจด บ่ออก กอนี้บ่ออก เบิ่งกอนี้ก่อน กอมันก็อยากเฒ่าแล้ว มันก็บ่ค่อยออกดีปานใดเด้ ระยะทางมาแต่บ้านฮอดภูนี่ก็ไกลเติบพี่น้องเอ้ย ประมาณ 5 กิโลเมตร โอ้ เกือบล้ม เบิ่งหน่อไม้ไร่ก่อนพี่น้อง พี่บอก โอ้ หน่อไม้ไร่ก็ออกแล้วพี่น้อง หักเอา บ่ได้เอาเสียมมามื้อนี้ เลาะเบิ่งอีกก่อน เบิ่งกอนี้ก่อน ออกอยู่บ่ มาสองคนคือเก่ามื้อนี้ สองเฒ่า พ่อบ้านเพิ่นก็ไปหาฟืน เอาฟืน ข้อยก็หาหน่อไม้ หาเลาะตามสายฮ่องน้ำ นี่เห็นอีกแล้วหน่อหนึ่ง ได้พอได้แกงได้หมกแล้วพี่น้องเอ้ย บ่เอาหลายดอก เอาพอได้อยู่ได้กินมันก็พอ เบิ่งกอนี้ก่อน โอ้ กอนี้บ่ออกเนาะ เดี๋ยวหน่อหนึ่งอยู่นี่ เดี๋ยวหาเลาะเบิ่งสายห้อง นี้ก่อนพี่น้องเอ้ย เบิ่งสายห้องน้ำห้องนี้ก่อน ออกดีอยู่ได้แต่ก่อน ยามอึ่งออกก็มาหาการเลาะนี่แหละพี่น้องเอ้ยตามอ่าง ตามอ่างหิน มองหาอยู่หากินของไทยบ้าน ฝนตก ฝนตกเกือบคู่มือน้ำใสไหลลินจอกจอก ก่อนนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยออกอยู่บ่ บ่ออกเนาะ ยังบ่ออกก่อนนี่ มี หอยคนหาก่อนนะพี่น้องเอ้ย ได้หลายแล้วพี่น้องเอ้ยพอได้แกงละ น้อยนอโจดหานอโจดมานี่พี่น้องเอ้ย ก่อนนี้นอใหญ่ๆพี่น้อง หน่อบักใหญ่ก่อนนี่ ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อขอขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาติดตามขอฝากช่องหน่อยเด้อจ้าช่องบุษบาไชยตะมาตย์ คลิปหน้าค่อยพอกันพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้า